นวนิยายเสียงเรื่องน้ำตาดวงดาว ประพันธ์โดยเพชรดาเฟื่องอักษร บทที่ยี่สิบเก้า แกมานี่ เรี่ยวแรงไม่รู้มาจากไหน เมื่อพบหน้าหลานสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา กระชากผมหล่อนอย่างแรง ก่อนจะฟาดมือไปบนใบหน้าที่หงายเลิศนั้นอย่างแรง ว้าย ตายแล้ว ช่วยด้วย ดวงดาวกรีดร้องออกมาอย่างตระหนก แล้วหล่อนก็พยายามที่จะถอยหนี แกมันเลว ศักดิ์สิทธิ์ตะโกนออกมาอย่างแสนโมโห และเจ็บใจที่หลานสาวเป็นไปอย่างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เขารู้เจตนาของหล่อนดีว่า เพราะอะไรจึงใส่ไฟพี่สะใภ้ตัวเองเช่นนั้น เลี้ยงมาเสียข้าวสุกข้าวสาร แกน่าจะตายซะตั้งแต่เกิด เรื่องระยำละชอบที่จะทำนัก บอกมาสิ เวลานี้แกได้ขึ้นสวรรค์ไหม ฮะ เขายังไม่ละจากการขยุ้มผมหลานสาวไว้อย่างนั้น และดวงดาวก็เจ็บจนน้ำตาไหลพรู หล่อนพยายามที่จะแกะมือผู้เป็นลุงออก แต่ก็ไม่หลุดง่ายๆ ฉันจะเอาเลือดหัวแกออกซะบ้าง ไอ้ชิด ไปเอาตะพดข้ามาเร็ว คุณครับ โธ่ อย่าเลยครับผมว่า นายชิดตัวสั่นงันงกที่เห็นเหตุการณ์เช่นนั้น แกสงสารคุณหนูดาวของแกเอง ไม่ว่าจะอย่างไร แกก็เป็นห่วง ทั้งๆที่รู้ว่าคุณหนูของแกไม่ดีมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละ ไอ้ชิด นี่เป็นคำสั่งนะ ครับครับ นายชิดผวา เมื่อนายตวาด แล้วแกก็วิ่งลนลานเข้าไปด้านใน ไม่ได้ไปเอาตะพดที่ว่าหรอก หากแต่วิ่งไปหาตะวันที่เดินอยู่ด้านหลังบ้าน ตรงระเบียงที่แกเห็นเขาอยู่ก่อนแล้ว ตะวันกำลังจะเดินมาพอดี เขาเห็นแล้วว่าผู้เป็นลุงกลับมาแล้ว คุณตะวัน เร็วๆเข้าครับ คุณลุงท่านจะฆ่าคุณหนูดาวตายแล้ว แกเข้าไปฉุดแขนเขา โดยท่าทางตื่นตกใจสนัก ไปเร็วๆ ตะวันพรวดออกไป เขาเห็นน้องสาวอยู่ในสภาพที่ช่วยตัวเองไม่ได้ ผู้เป็นลุงทำท่าราวกับจะเข็นฆ่าให้ตายคามือกระนั้นแหละ คุณลุงครับ คุณลุง พี่วัน ช่วยด้วย หล่อนร้องออกมาด้วยเสียงอันดังมาก เพราะไม่มีใครมาช่วยหล่อนได้ แม้แต่นายชิด ออกไปนะ ตะวัน แกกับฉัน เดี๋ยวเจอกันอีกที อ้าว ไอ้ชิด ไหนข้าให้เองไปเอาอะไร เองจะวอนซะแล้วไหมล่ะ คือผมหาไม่เจอครับ จริงๆครับ นายชิดก้มหน้ารายงานไม่กล้าสบตา เพราะเป็นการโกหกที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆ ไอ้โง่ เดี๋ยวข้าไปเอาเองก็ได้ นางดาว แกอย่าไปไหนนะ เขาเหวี่ยงร่างหลานสาวกระเด็นไปทางหนึ่งและก็ชี้หน้าเมื่อตะวันทำท่าจะผวาไปที่ร่างนั้น มึงก็อีกคนหนึ่ง ที่จะต้องเอาเลือดหัวออก อย่านะอย่าเข้าไปหามันนะไม่เชื่อก็ลองดูสิดูฤทธิ์ลุงมึงบ้าง คุณลุงครับ ผมไม่เข้าใจเลย ก็มึงมันโง่ ตวาดด้วยเสียงอันดังและด้วยประกายตาลุกวาวน่ากลัว หลานชายเลยชะงักงันส่วนหลานสาวเอาแต่ปิดหน้าร้องไห้ด้วยเสียงอันดัง ศักดิ์สิทธิ์เดินเข้าไปหมายหาตะพด พอพ้นร่างลุงเท่านั้น ดวงดาวก็ลุกขึ้นแล้ววิ่งออกไปจากห้องนั้นทันที น้องดาว ตะวันร้องออกมา ไม่อยู่แล้วน้องดาวจะไป <laughs> น้องดาวจะไป หล่อนวิ่งออกไปทางหน้าบ้านไปที่ประตูรั้ว แล้วร่างทางร่างก็วิ่งลับหายไปอย่างรวดเร็ว มันไปไหนฮะมันไปไหน ศักดิ์สิทธิ์โผล่ออกมาถามหาด้วยเสียงอันดัง ในมือมีตะพดอันใหญ่มาด้วย ตะวันหันไปหาผู้เป็นลุงเขาบอกเบาๆว่าดวงดาววิ่งออกไปแล้วทางหน้าบ้าน เออให้มันไปไปให้พ้นพ้น อย่ามาให้เห็นหน้าอีกเลย ส่วนแกไปที่ห้อง แกกับฉันมีเรื่องที่ต้องพูดกันมาก แกจะได้หูตาสว่างสักที ไปสิเว้ยมองหน้ากันอยู่ได้ หรือว่าจะขัดข้อง หากคิดว่าเก่งแล้วแน่แล้วก็ไปสิเว้ยไปอีกคนนึงไปสิ ตะวันก้มหน้าเขาเดินไปที่ห้องด้านในโดยมีผู้เป็นลุงเดินตามไปติดๆผม เมื่อได้รับฟังเรื่องราวจากปากของผู้เป็นลุงตะวันก็นิ่งอึ้ง มันเป็นความจริงที่เขาไม่รู้และก็ไม่ทันฉุกคิดอีกด้วย วัชเรศกับริสาทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมาก เราเองก็รู้ก็เห็นมาตลอด ตั้งแต่ก่อนแต่งงานอีก และก็วัชเรศนี่เองที่ทำให้เขาได้แต่งงานกับริสา คุณตู่นั่นไม่ใช่ชู้แกมันโง่ไม่มีหัวคิดเลย แกรู้ไว้นะตะวันว่าคนอย่างแกน่ะไม่มีวันที่จะฉลาดแน่ หากว่าแกยังเกาะติดอยู่กับน้องสาวแบบนี้ แยกแยะซะบ้างสิว่านั่นน่ะน้องแล้วนี่น่ะเมียนั่นน่ะลูก แกโตแล้วนะเรียนมาก็สูงส่งเป็นครูคนแล้ว แกยังสอนตัวเองไม่ได้แล้วจะมีหน้าไปสอนใครเขาฮะ คุณลุงครับ ผม แกกลับไปนะ ไปจัดการใหม่กับชีวิตของแกเอง ความสุขอะไรจะเทียบเท่าความสุขในครอบครัว พ่อแม่ลูกไม่มีหรอก ผมเสียใจ จริงๆนะครับ ไม่นึกเลยว่าตัวเองจะ โง่เขลาเบาปัญญาหน้ามืดตามัว ไอ้ตะวันเอ้ยนี่หากว่าแกไปติดผู้หญิงยิงเรือที่ไหน จนโงหัวไม่ขึ้นและถึงขนาดเลิกกับเมียแกนะ ฉันจะไม่มานั่งเสียใจเลยจริงๆ นั่งคนเดียวหรือเปล่าคะเนี่ย เจ้าของเสียงถาม เป็นเจ้าของร่างสูงโปร่ง ในชุดสวมใส่สีดำสนิท ใบหน้าหล่อนสวยสดเพราะการตกแต่งที่ล้ำเลิศ หล่อนยิ้มสวยขณะที่ตวัดสายสะพายกระเป๋าใบย่อมเข้าที่ข้างทาง อ๋อ เชิญเลยคุณ ไม่มีใครนั่งหรอก ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นบอก และเขาก็เห็นว่าหล่อนที่ยืนอยู่เบื้องหน้านี้สวยจริงๆ หล่อนสวยเฉียบขาดทีเดียวแหละ หล่อนแต่งหน้าแต่งกายได้ทันสมัย กลิ่นน้ำหอมอย่างดีราคาแพงโชยมาจากกายหล่อน เมื่อหย่อนกายลงนั่งที่เก้าอี้นวมอย่างดีของสถานที่นั้น ไม่มีที่ว่างเลยค่ะ ฉันขอนั่งด้วยคนนะคะ มารอเพื่อนนะคะ เดี๋ยวก็คงมา หล่อนมองหน้าเขาสลับกับการมองขวดและแก้วตรงหน้าเขา ขณะที่พูดบอก มันเป็นความจริงตามนั้น เพราะวันนี้เป็นวันต้นเดือน ในผับหรูแห่งนี้จึงมีแขกมากมายกว่าวันปกติ หล่อนมองที่นั่งมาตั้งแต่แรก ก้าวเข้ามาแล้ว แต่ไม่มีที่ว่างเลย มาพบเขาคนนี้นั่งอยู่คนเดียว ท่ามกลางเก้าอี้ถึงสามตัวในมุมนี้ ไม่เป็นไรหรอกครับ นั่งตามสบาย ที่นี่ไม่ใช่ที่ของผมอยู่แล้วล่ะ ว่าแต่คุณจะทานอะไรล่ะ ผมในฐานะสุภาพบุรุษจะเรียกบริกรให้ เสียงนั้นฟังดูอ้อแอ้ราวกับคนลิ้นไก่สั้น ก็แน่ล่ะ เพราะขวดเหล้าพร่องไปมากทีเดียว ไม่ต้องหรอกค่ะ เกรงใจ ฉันเรียกเอง แล้วหล่อนก็หันไปสั่งน้ำส้ม เพื่อตัวเอง แก่บริกรที่เดินเข้ามาต้อนรับพอดี ขอน้ำส้มคั้นนะคะ แก้วใหญ่เลย ครับผม บริกรไปแล้ว หล่อนก็หันมาทางเขา ซึ่งยกแก้วขึ้นกระดกเหล้าเข้าปากอยู่แล้ว หล่อนก็ทันได้เห็นหน้าแย่ๆของเขา เมื่อถอนแก้วออกจากปาก คุณดื่มเก่งนะคะ หล่อนว่ายิ้มยิ้ม และเมื่อเห็นเขาเฉยไม่ตอบรับอะไร หล่อนก็เลิกคิ้วกับตัวเอง และไม่สนใจเขาอีก ตะวันมองแก้วเหล้าในมือ เขารู้ว่าตัวเองเมามากแล้ว แต่ไม่อยากกลับบ้าน ไม่อยากเห็นหน้าน้องสาว เขากับดวงดาวไม่พูด และไม่มองหน้ากันมาหลายวันแล้ว ต่างคนต่างอยู่ ซึ่งเขาเองก็ไม่นึกว่าจะเป็นไปได้เลย ระหว่างเขากับหล่อนที่ผูกพันกันมาตลอด เขาเองก็ทั้งสับสนทั้งอึดอัด แต่ก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้น งานที่วิทยาลัยก็มาก เพราะกำลังอยู่ในช่วงสอบ สมองเขาเครียด จนต้องหาที่ระบาย และเขาก็มาที่นี่เกือบทุกวัน ตั้งแต่วันนั้น วันที่กลับจากบ้านของผู้เป็นลุง เหล้าหมดขวดแล้ว เขาถอนใจยาวๆออกมา ไม่มองผู้ที่นั่งร่วมโต๊ะเลยแม้แต่น้อย แล้วในที่สุด เขาก็เรียกบริกรมาเช็คบิล ไปแล้วเหรอคะ หล่อนหันมาทางเขา ใบหน้ายังระบายด้วยรอยยิ้ม ครับ เขาพยักหน้ารับ แล้วยิ้มให้หล่อนบ้าง คงต้องกลับแล้ว ห่วงแฟนที่บ้านมั้งคะ หล่อนถามทีเล่นทีจริง และเขาก็ส่ายหน้า แววตาเหมือนคนบาดเจ็บ ไม่มีหรอกคุณ ไม่มีใครแล้ว ผมน่ะ พ่อม่ายนะ อ๋อ เหรอคะ แหม น่ารักจริง ฉันชอบพ่อม่ายค่ะ หวังว่าเราคงได้พบกันอีกนะคะ แน่ เพื่อนๆของฉันมาพอดีเลย เขามองตามสายตา หล่อนเห็นสาวสวยสองคนเดินมา ชายหนุ่มลุกขึ้น เมื่อบริกรเดินมาพร้อมถาดบิลที่เช็คแล้ว เขาผลักถาดนั้นไปตรงหน้า เอาไปเลย เอาให้หมดเลย น้อง เอาไปเลย ดวงดาวเดินออกมาจากห้องนอนทันทีที่ได้ยินเสียงรถพี่ชาย หล่อนทนต่อไปไม่ไหวแล้ว กับการเมินเฉยของพี่ชาย ให้หล่อนตายไปซะก่อนเถอะ ถ้าจะเป็นอย่างนี้ตลอดปีตลอดชาติ วันนี้หล่อนจะต้องพูดกับเขาให้รู้เรื่องให้ได้ พี่วัน พอเจอหน้ากันจังๆ ดวงดาวก็เรียกเขาด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ นี่กินเหล้ามาอีกแล้วสิ ใช่ไหม ทำไมล่ะ ทำไม เขาตะคอกออกมาดังๆอย่างไม่พอใจ ทำไมดวงดาวจะต้องมาบงการชีวิตเขาด้วยนะ ทำไมพี่จะกินไม่ได้ มันเรื่องของพี่ ตัวของพี่นะ ก็ใช่ น้องสาวตาวาว ทั้งน้อยใจทั้งเสียใจ ไม่มีใครเข้าใจหล่อนแล้วหรือนี่ ผู้เป็นลุงก็คงจะตัดขาดหล่อนไปแล้ว หล่อนเหลือพี่ชายอยู่คนเดียวเท่านี้ เขาจะมาเป็นไปอย่างนี้ จะไม่ให้หล่อนเกิดความรู้สึกน้อยใจ เสียใจได้อย่างไรกัน หล่อนถอยก้าวไปเบื้องหลัง ไม่มีคำพูดอะไรออกจากปากมาอีก วูบหนึ่งนั้น หล่อนคิดถึงความตาย ความตายช่วยหล่อนได้แน่ ไปให้พ้นหน้าพี่ได้ไหม พี่เบื่อเธอเหลือเกินแล้ว รู้ไหมน้องดาว ไป ไปไหนก็ไป ไปตายได้เลยยิ่งดี หล่อนกรีดร้องออกมาอย่างโหยหวน ก่อนจะวิ่งออกไปจากที่นั่น และตะวันก็ไม่สนใจน้องสาวอีก เขาเดินไปที่ห้องนอนส่วนตัว ทิ้งกายลงบนเตียง เขาเหนื่อยหน่ายกับชีวิตเหลือเกินแล้ว เหมือนมีลางสังหรณ์บางอย่าง ตะวันผุดลุกจากเตียง เขาเดินออกจากห้องไปที่ด้านนอก ตามองไปที่ประตูห้องนอนน้องสาว เห็นเปิดแง้มอยู่ และทันใดนั้น หูเขาแว่วเสียงดิ้นรนคลุกคลัก ข้าวของบางอย่างตกกระจายดังออกมาจากในห้องนั้น เขาขมวดคิ้ว ไม่ใช่ดวงดาวทำลายข้าวของด้วยการขว้างปาแน่ น้องดาว ทำอะไร ฮะ เขาวิ่งไปเปิดประตูห้อง คุณพระช่วยด้วยเถอะ นั่น ร่างของดวงดาว นอนหงายอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งกับพื้นห้อง มือไม้หงิกงอและน้ำลายฟูมปาก ดวงตาคู่นั้นเบิกกว้างค้างอยู่อย่างนั้น น้องดาว เธอเป็นอะไร เขาปราดไปหา ทรุดร่างลงกับพื้น เขย่าร่างนั้นด้วยแรงของความตระหนก สายตาปราดไปข้างกาย เห็นแก้วและซองยาบางอย่างตกอยู่ ยา เฮ้ย ยายดาว เขาร้องออกมาอย่างตกใจ รีบเก็บซองยานั้นมายัดใส่กระเป๋าเสื้อ อาการเมาไม้แทบจะหายไปหมดเดี๋ยวนั้น เขาพาน้องสาวไปโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด น้องดาว ดวงดาวนอนตาลอยอยู่ในห้องนั้น จากกลิ่นอายที่ได้รับรู้ ก็รู้ว่าเป็นโรงพยาบาล หล่อนยังไม่เห็นพี่ชายที่ยืนอยู่ข้างเตียง ในตาหล่อนยังพร่ามัว และหล่อนก็ค่อยๆรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บทที่สามสิบ สวัสดี คุณตะวัน รักศักดิ์ยิ้มให้แก่ตะวันเมื่อพบหน้า และเขาก็มองเลยไปที่คนที่ยืนอยู่ข้างกายนั่น ดวงดาวอยู่ในชุดสุดสวย ท่าทางสดชื่นรื่นเริงมากทีเดียว ครับอาจารย์ ตะวันมีสีหน้าไม่สดใสนัก ต่างกับน้องสาวที่ยิ้มได้ไม่ยอมหุบปาก หล่อนเดินมายืนเคียงข้างพี่ชาย มองรักศักดิ์ด้วยแววตาสนใจ เพราะหล่อนรู้ว่าเขาคือใครในวิทยาลัยนั่นเอง น้องสาวมาส่งทุกวันเหรอ เขายิ้มต่อ เผื่อไปให้หญิงสาว และพยายามอย่างยิ่ง ที่มองให้ทะลุใจของฝ่ายนั้น ไม่ลืมเลยว่า เพราะผู้หญิงคนนี้ที่ทำให้ครอบครัวของน้องสาวสุดที่รักของเขาต้องมีอันเป็นไป บ้านแตกสาแหรกขาด น่ารักจังนะ มีน้องสาวแบบนี้ ผมว่ามีไม่กี่คนหรอก จริงไหมคุณ เออ ตะวันไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นพูดประชดหรือเปล่า แต่เขาก็ร้อนๆหนาวๆไปเหมือนกัน ครับอาจารย์ ทานโทษเถอะครับคุณ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ มาทำงานที่โรงเรียนนี้ไหม หากว่าว่างงานจริงๆ แล้วจู่ๆรักศักดิ์ก็เอ่ยปากกับหล่อนที่ยืนตาโตเท่าไข่ห่าน เมื่อได้ฟังคำพูดของเขา อุ๊ยตาย จริงๆหรอคะผอ.มีงานที่นี่ให้น้องดาว เอ้ย ดิฉันทำจริงๆหรอ อย่าพูดเล่นนะคะ เดี๋ยวดิฉันดีใจเก้อ จริงสิครับ ผมจะพูดเล่นทำไมเรื่องนี้ คือพอดีว่าที่แผนกธุรการมีที่ว่างอยู่ที่หนึ่ง คุณพิมพ์ดีดได้ใช่ไหม และเรื่องบัญชีนิดหน่อยก็ได้ ได้ค่ะได้ ไม่มีปัญหาเลย ดิฉันทำได้ค่ะ เพราะเรียนมาทางนี้ แม้ว่าจะไม่จบ แต่ดิฉันก็ทำได้ค่ะ งั้นก็โอเคเลยนะ ว่าแต่คุณตะวันเถอะ มีปัญหาหรือเปล่า ที่น้องสาวจะมาทำงานที่นี่น่ะ เออ เขามองหน้าน้องสาว สลับกับมองหน้าเจ้านาย ดวงดาวเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เอง เขาจำเป็นต้องให้หล่อนมาส่งอย่างเช่นทุกครั้ง เมื่อตอนที่ไม่มีปัญหาอะไร เขายอมให้หล่อนมา ทั้งๆที่อึดอัด เพราะตั้งแต่กลับจากบ้านคุณลุง เขานอนคิดดูก็เห็นจริงตามนั้น เขากับดวงดาวกอดติดกันมากเกินไปแล้ว ไม่น่าต้องเป็นอย่างนี้เลย เขาทั้งสับสนทั้งร้อนในใจ แต่เขาก็ทำอะไรมากไปกว่านั้นไม่ได้ เพราะทำแค่นั้นดวงดาวก็ถึงกับกินยาตาย เขาคงต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำ จะหุนหันทำไปไม่ได้ เพราะน้องสาวคงจะรับไม่ทันแน่ๆ เขากับหล่อนติดกันมานานแล้วนั่นเอง ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาติดเมื่อไหร่ การจะตัดขาดจากกันง่ายๆ คงเป็นไปไม่ได้แน่ และเขาก็คิดว่า หากดวงดาวได้ทำงานก็ดีเหมือนกัน มีเพื่อนฝูง มีสิ่งแปลกใหม่เข้ามาในชีวิต หล่อนก็คงจะค่อยๆห่างจากเขาได้แน่ อุ๊ย ไม่ต้องถามพี่วันหรอกค่ะ ผอ.ดิฉันตอบเองได้ว่าจะทำงานนี้แน่ หากว่าท่านผอ.อนุญาตให้มาทำ ดีซะอีกสิคะ ดิฉันจะได้อยู่ใกล้กับพี่ชาย เช้าก็มาด้วยกัน เย็นก็กลับด้วยกัน ไม่มีปัญหาอะไร ดีจังเลยค่ะ งั้นก็โอเคเลยนะ ว่าไงคุณตะวัน หืม ดีใจไหม ที่น้องสาวจะมาทำงานด้วยน่ะ เขามองหน้าผู้ชายคนนั้น คนที่ทำร้ายจิตใจน้องสาวเขาจนป่นปี้ เขามีแผนการแล้วที่จะแก้แค้นแทนริสา เขาเอาแน่ คอยดูก็แล้วกันสิ คอยดู แหม ไม่นึกเลยว่าเจ้านายพี่ตะวันจะใจดี หล่อก็หล่อ ใจก็ดีด้วยนะพี่ ดวงดาวนอนหนุนตักพี่ชายอย่างเป็นสุข เมื่อพี่ชายกลับถึงบ้านในเย็นวันนั้น หล่อนดึงแขนพี่ชายมากอดไว้ แล้วก็กดนิ้วเล่นเบาๆ มือหนึ่งมีขนมอยู่ด้วย ยามนี้หล่อนเป็นสุขเสียนัก ที่ได้อยู่กันตามลำพังกับพี่ชาย เขาชื่ออะไรนะคะ ชื่อรักศักดิ์จ้ะ ไง ตกลงว่าจะไปทำงานแน่ใช่ไหม ค่ะพี่ จริงๆแล้วน้องดาวก็โชคดีนะคะ งานเดี๋ยวนี้หายากยังกับอะไร แต่น้องดาวจู่ๆก็ได้ทำงานง่ายดายเหลือเกิน อย่างเนี้ยจะไม่ให้ดีใจได้ยังไง พี่ดีใจด้วยนะจ๊ะ ว่าแต่น้องดาวเธอ มีชุดกระโปรงอะไรหรือยังล่ะ ทำงานในแผนกนั้นน่ะ ต้องแต่งตัวสวยๆนะ เขาแต่งแข่งกันน่าดูเลยล่ะในนั้นน่ะ เขาก้มลงถามน้องสาวเกี่ยวกับเรื่องแต่งตัวไปทำงานในวันพรุ่งนี้ ดูสิ บทจะได้ทำงานก็รวดเร็วซะจนตั้งตัวไม่ติดเลยเชียว อย่าห่วงเลยค่ะพี่วัน ไปเบิกเงินที่แบงก์แล้วก็ไปซื้อกระโปรงมาแล้วสี่ชุด หมดเงินไป สามพัน กว่านะคะ หมดกระเป๋าเลย ทั้งรองเท้าทั้งกระเป๋า แหม เร็วจริงนะ ท่าทางจะเห่องานใหม่นะน้องเราเนี่ย เขาลูบกลุ่มผมดกดำนั่นอย่างเอ็นดูมากมาย จริงๆแล้วในชีวิตเขานี่คงจะขาดน้องสาวช่างประจบคนนี้ไม่ได้หรอก ดวงดาวน่ารักนักหนา แต่ทำไมล่ะ ทำไมบางคนไม่เข้าใจ ริสา เธอน่าจะเข้าใจนะ แล้วในที่สุด ตะวันก็คิดถึงอดีตภรรยา คิดถึงโดยลืมไปว่า จริงๆแล้วคนที่ร้ายกาจนั่นก็คือน้องสาวเขาเอง หาใช่ริสาผู้นั้นไม่ ดวงดาวมาทำงานที่นี่ อย่างนั้นเหรอครับอาจารย์ วัชเรศอุทานออกมาอย่างพิศวงงงงวย เมื่อเขาเห็นร่างของดวงดาวสะพายกระเป๋าไปที่ห้องธุรการของวิทยาลัย ขณะนั้นเขายืนคุยอยู่กับรักศักดิ์พอดีที่ระเบียงของอาคารเรียน ใช่ ผมรับเขาเข้ามาทำงาน ยิ้มของรักศักดิ์บ่งบอกเต็มที่ว่ามีอะไรภายในรอยยิ้มนั้น และวัชเรศก็ได้แต่ฉงนอยู่ในใจว่า นี่มันอะไรกันเล่า แต่ยายดวงดาวนั่นไม่ได้จบอะไรสักอย่าง ผมทราบว่าเขาเป็นมาอย่างไร แต่ผมก็เรียนอาจารย์สุมนเจ้าของมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ผมจัดการเองสำหรับยายดวงดาวนี่ วัชเรศมองหน้าฝ่ายนั้นอีกครั้ง เขารับรู้ทันทีว่ารักศักดิ์กำลังเล่นเกมอะไรอยู่แน่นอน แล้วนี่มันจะอย่างไรต่อไปเล่า เขาส่ายหน้ากับตัวเอง เมื่อรักศักดิ์เดินจากไปแล้ว ตะวันเดินขึ้นมาพอดี และเขาก็พบวัชเรศ หน้าตาเจือนไป เมื่อเห็นวัชเรศอยู่ตรงนั้น คำพูดของคุณลุงยังดังกึกก้องอยู่ในหู วัชเรศไม่ใช่ชายชู้ เขาเป็นเพื่อนกับริสาตั้งนาน ก่อนที่ริสาจะพบเขาด้วยซ้ำ ริสา ป่านนี้เธอจะเป็นอยู่ยังไงนะ หวัดดีคุณตะวัน สบายดีสิ ใช่ไหม วัชเรศทักทายเขาก่อน และในคำทักทายนั้น เขาไม่มีคำว่าพี่ตะวันเช่นก่อนอีกต่อไป ครับ เขาพูดตอบได้เพียงเท่านั้นเอง และก็พยายามที่จะนึกว่าควรจะพูดอะไรกับวัชเรศอีก แต่ในนาทีนั้นเขาก็นึกไม่ออก จนฝ่ายนั้นจะก้าวจากไป ตะวันจึงได้เอ่ยออกมา เดี๋ยวก่อนคุณตู่ เออ ผมอยากทราบ วัชเรศหันมา แววตาว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยในนั้น เขาไม่สนใจที่จะสานอะไรอะไรกับตะวันอีกต่อไปแล้ว คนอย่างนี้อยู่อย่างรกสังคมแท้ๆ เขาคิดเช่นนั้น มีอะไร ผม เออ อยากถามถึงริสา วัชเรศถอนใจยาวออกมา ก่อนจะหันร่างกลับมาเผชิญหน้าด้วย มีอะไรเหรอ เขาสบายดีไหมครับ แล้วปูเป้คงสบายดี เข้าไปโรงเรียนตามปกติทุกวัน วัชเรศหัวเราะในลำคอ มองหน้าตะวันด้วยแววตาแปลกๆ เขาทั้งสองเป็นอย่างที่คุณถามมานั่นแหละ แล้ววัชเรศก็หันล่างกลับ เดินจากตรงนั้นโดยไม่พูดอะไรอีก และตะวันก็ได้แต่มองตาม อย่างไม่รู้ว่าอย่างไรเหมือนกัน วัชเรศไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะเขานั่นแหละ นั่นพี่วันจะไปไหนเอ่ย ดวงดาววิ่งออกมาถาม เมื่อเห็นพี่ชายมีทีท่าว่าจะออกนอกบ้าน สีหน้าของตะวันไม่สดชื่นนัก หล่อนก็เลยถามแบบไม่เอาจริงเอาจัง พี่วันจะออกไปข้างนอกจ้ะ เขายิ้มเนือยๆกับน้องสาว อย่างไรก็คงตัดกันไม่ขาดแน่น้องคนนี้ น้องดาวอยู่บ้านนะจ๊ะ ไปไหน เออ ไปนานไหมคะพี่ คงไม่นานหรอก ก็แล้วแต่นะ พี่จะไปหาอะไรดื่มหน่อยนะ ไปตามประสาผู้ชาย อย่างนี้เข้าใจนะจ๊ะ ค่ะค่ะน้องดาวเข้าใจ พี่วันไปเถอะ น้องดาวไม่ตามหรอก จะรีดผ้าไปทำงานพรุ่งนี้ น้องดาวก็ไม่ค่อยว่างเหมือนเก่านักหรอกค่ะ ตั้งแต่ได้ทำงานเนี่ย แล้วหล่อนก็ถอยไปจากพี่ชาย เป็นครั้งแรกที่หล่อนไม่กล้าเซ้าซี้เขาต่อไป เหมือนเมื่อก่อนที่รู้ว่าเขาจะออกนอกบ้าน ตะวันมองตามน้องสาวนิดนึงเท่านั้น แล้วเขาก็ก้าวออกไปจากที่ตรงนั้น เพื่อไปขึ้นรถก่อนจะขับออกไปจากบ้าน อย่างคนไม่รู้จุดหมายปลายทาง ว่าจะไปจบอยู่ที่ไหน อุ๊ยตาย คุณอีกแล้วเหรอเนี่ย เสียงอุทานหวานใส แต่ไม่คุ้นหูของชายหนุ่มนัก และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมอง เขาก็เห็นสาวสวยคนหนึ่งยืนยิ้มอยู่ ขอนั่งด้วยคนนะคะ มาคอยเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ ว่าแล้ว หล่อนก็นั่งลงตรงข้ามกับเขา ตะวันเหลียวไปรอบๆ แขกแน่นแทบจะทุกครั้งที่เข้ามาภายในผับแห่งนี้ และที่โต๊ะของเขายังมีเก้าอี้ว่างอยู่ตัวหนึ่งพอดี เจ้าหล่อนนี่คงจะหาที่นั่งไม่มีกระมัง เขานึก และก็ยังไม่มีทีท่าจะจำหล่อนได้ว่าเป็นใคร ก็สมองและความนึกคิดของเขาในเวลานี้ ไม่ได้อยู่กับหล่อนคนนี้นี่นา สงสัยว่าจะจำดิฉันไม่ได้ หล่อนหัวเราะเสียงใส หน้าตาหล่อนดูสดชื่นรื่นเริง ราวกับไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆเลยกระนั้น ครับ จำไม่ได้จริงๆ ขออภัยด้วยเถอะ ดิฉันเคยมาพบคุณที่นี่ไงคะ เมื่อครั้งนั้นก็เหมือนครั้งนี้แหละ ฉันหาโต๊ะนั่งว่างๆไม่ได้ ก็เลยต้องมานั่งที่โต๊ะคุณ จำได้หรือยังคะ หรือว่าตอนนั้นคุณเมามากไปหน่อย เลยจำไม่ได้ ครับ เขายอมรับออกมาพร้อมกับรอยยิ้มน้อยๆ เพิ่งจะจำหล่อนได้นี่แหละ เออ หน้าตาท่าทางหล่อนดูดีเหมือนกันนะ ท่าทางราวกับสาวสังคมเลย แต่งตัวสวยแบบคนที่มีรสนิยมที่ดี กลิ่นน้ำหอมที่โชยมาจากหล่อนนั่น ก็คงจะมาจากเมืองนอกเมืองนาแน่ ผมเมามากไปหน่อยวันนั้น แล้ววันนี้เมาหรือยังคะ หล่อนยิ้มอีก ท่าทางเป็นกันเองกับเขามากขึ้น ท่าทางจะยังกระมัง เดี๋ยวก็คงเมาหรอกครับ เพราะตั้งใจจะมาเมาอยู่แล้ว งั้นขอเมาด้วยคนนะคะ อีกสักครู่เพื่อนฉันก็คงจะมา เราเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก ผมคงจะไม่เมาแล้วล่ะครับ เขาดูนาฬิกาข้อมือ เวลาเพิ่งจะสามทุ่ม ความจริงเขาอยากจะนั่งดื่มต่อ แต่นั่งอยู่คนเดียว มากกว่าที่จะมานั่งร่วมกับใคร ใจเขาเวลานี้ไม่มีอารมณ์ที่จะพูดคุยกับใครมากมายนักหรอก เขาอยากอยู่ตามลำพัง อ้าว ทำไมล่ะคะ หล่อนอุทานออกมาด้วยท่าทางเสียดายที่ไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อ เพราะผู้ชายคนนี้น่าสนใจมากทีเดียว ผมลืมไปว่ามีธุระที่จะต้องทำอีกนะครับ ขออภัยทีเถอะ เอาไว้โอกาสหน้าผมจะทานด้วย หล่อนทำปากจู แต่ก็พยักหน้า ค่ะ ตามสบายเลยค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ นามบัตรฉัน ว่างอยากทานเหล้าเมื่อไหร่ โทรไปตามที่บ้านได้เลยนะคะ ฉันชื่อนั้นแหละ